สวัสดีครับ คลิปของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าขาย eBay แบบจับเสือมือเปล่า ไม่ต้องลงทุน นะฮะ ก็คือเอาของ Shopee แมคโคร เซเว่น โลตัสมาขาย ขายได้ ลูกค้าสั่งซื้อแล้วค่อยไปซื้อส่งนะฮะ ไม่ต้องลงทุนก่อนยุคนี้นะฮะ ยุคโควิดนะฮะ อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เพื่อนๆทำตามคลิปได้เลยนะครับ ส่วนคนไหนทำไม่เป็นนะฮะ แต่อยากเป็นนะฮะ แล้วเราก็มีกลุ่ม support ด้วยนะครับ นี่มีรุ่นพี่มาโชว์ สร้างกำลังใจ แล้วก็มีรุ่นน้องเพื่อนๆมาบอกว่าลงสินค้าผมย้ำนะ ขาย eBay นะครับ ถ้าคุณลงวันละชิ้นครบ 6 เดือนนะ ทุกวันนะ อย่างน้อยวันละชิ้นนะ ในเดือนที่ 6 ขึ้นไปเนี่ย คุณจะมีกำไรเดือนละเป็นหมื่นเลย แต่คุณต้องมาให้ถูกทางด้วยนะ ก็คือเลือกสินค้าถูกทาง มั่นใจในเรื่อง keyword keyword เนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมบอกเลย ถ้าเกิดคุณทำ keyword ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ อ่ะ ก็ลองทำเองดู แต่ถ้าไม่ไหวไม่เข้าใจ อยากเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ที่นี่เรามีสอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ หรือจะดูคลิปวิดีโอก็ได้ราคาถูกลงนะครับ จับมือทำราคาปกติ แต่การันตีเลยว่าคุณไปเริ่มต้นเนี่ย คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ จับสื่อมือเปล่าได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยที่ oatonline.com นะฮะ 0661599399 หรือ line @oatonline นะครับ ติดต่อมาได้เลย อ่ะ จบการขายของแล้วเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าชิ้นนี้ผมไปดูในเครื่องมือเพิ่มไอเดียนะฮะ หาสินค้ามานะครับ ขายในราคา30 เหรียญก็ประมาณ 900 บาท นะฮะ 900 ถึง 1,000 นะ 613 ค่าส่งอีก 400 ช่วงนี้อัตราแลกเปลี่ยนไทยบาทมันอ่อนลงไปเยอะนะครับ ชิ้นนี้ก็เลยได้ 1,000 เลยนะฮะ คืออะไรครับ ยาดม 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 แต่ยี่ห้อหนึ่งไม่ใช่ยี่ห้อฮิตนะฮะ ยี่ห้อนี้มีราคาเหมือนกัน ผมก็ไปเช็คใน Shopee แล้วนะครับนะใน Shopee นะฮะ ขายอยู่ 284 eBay ขายได้ 1,000 Shopee ขาย 284 น้ำหนักบอกเลยยาดม เบาแน่นอน อ้อม คิดเอาเอง อ่ะ ขั้นกลางนะฮะ ระหว่างสินค้า ขยันลงทุกวัน อย่างเพื่อนคนนี้คุณดูดิ เขาลงว่า สมมติเราตีไปลงวันละชิ้น 140 วันเอง ถ้าครึ่งปีมันเท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณครึ่งปีแหละนะ แต่ถ้าบางวันคนลงเก่งอาจจะลงวันละ2ชิ้นอะไรเงี้ย เนี่ย ยอดขาย 190,000 แล้วเห็นไหม เห็นไหม นะฮะ กำไรเป็นหมื่นแน่นอนฮะ หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การทำที่ทำไมต้องมีกลุ่มทำไมผมต้องถึงชวนมีกลุ่ม เพราะว่าบางทีอ่ะพอเรียนจบไปแล้วหลายๆคนเนี่ยทำงานคนเดียวอ่ะ แล้วเดือนแรกเพิ่ง คือจริงๆเดือนแรกคุณขายได้ 3-4 ชิ้นนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ แต่บางคนไม่เข้าใจ เลิกทำท้อ นี่คือการอยู่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยเพื่อนๆที่เรียน eBay กับโอ๊ตออนไลน์นะครับ คนไหนเรียนไปแล้วนะฮะท้อเข้ากลุ่มผมไม่คิดเงินเพิ่มแต่อย่างใด แต่คุณจะเห็นเพื่อนๆที่เขาประสบความสำเร็จ มีกำไรเดือนละเป็นหมื่น แล้วคุณก็เริ่มกลับมาทำแล้วผมไม่คิดเงินเพิ่มอะไรเลยสำหรับคนเก่าปรึกษาได้ตลอดดูแลตลอดชีพนะครับ ที่นี่การันตีเลยนะครับ อ่ะต่อไปสินค้าอ๋อเดี๋ยวขอเฉลย A28112021K3 นะครับ อ่ะต่อไปสินค้าชิ้นที่ 2 นะครับ นี่ก็ Shopee เหลว หรือจะไปซื้อเซเว่นก็ได้นะ อันนี้ผมมาเซเว่นแมคโครบิ๊กซีน่าจะมีนะครับ ขายได้ประมาณเกือบเกือบพันเหมือนกันนะ530ถ้าส่งอีก 400 900 บาท แต่นี่ขายดีมาก 20 โซ่ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมแล้วกันนะฮะใน eBay คนนี้ user นี่นะขายได้ 20 โซนะครับเนี่ย 20 โซ แต่ใน Shopee ฮะ อันเดียวกันเลย ขายได้ 1,900 ชิ้น แต่ใน Shopee ขาย 163 แต่คุณเอามาต่อยอด eBay คุณขายได้ถึง 900 สรุปขายแม่งทั้ง Shopee Lazada eBay เลยครับ แต่ถ้าได้ฝรั่งเนี่ยมันกำไรมันแบบ ได้เป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อย ผมเชื่อว่าถ้าคุณขายใน Shopee นะกำไรก็หลักสิบเพราะขาย163เองคุณจะไปกำไรเป็นร้อยเป็นไปไม่ได้ แต่ขายบน eBay คุณขายได้ตั้ง900แถมคุณไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขายใน Shopee คุณก็เอาของคนที่ขายใน Shopee แหละ160มาขาย eBay ได้900กำไรเห็น เห็นไหมไปหาได้นะฮะใน Shopee สินค้าตัวนี้ขอเฉลยที่โค้ด A28112021K4 อย่าลืมนะฮะการขอเฉลยต้องขอมาที่ LINE แอดเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆอย่าเบลอนะไปขอในกลุ่มอีกอะผมไม่ตอบนะ ผมบอกก่อนในกลุ่มอ่ะ <laughs> อ่ะก็จบคลิปแล้วนะครับ คลิปของ oatonline นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนก็ติดต่อมาได้ แต่ถ้าไม่สนใจเรียน อย่างน้อยนะฮะให้กำลังใจเรากด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจห้องให้กับช่องเราบน YouTube นะฮะช่องทางการติดต่อก็อยู่ข้างบนเลยนะฮะ Line @oatonline เบอร์โทรนะครับ แต่ฝาก Subscribe กดกระดิ่งบน YouTube แหละนะ เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะฮะอ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ